สวัสดีค่ะเพื่อนๆช่อง BAM Story ทุกคน ก็กลับมากับคลิปอ่านไพ่นะคะ มาอัปเดตพลังงานกันนะเพื่อนๆหลังจากที่ห่างหายกันไปสักพักนะคะ คลิปนี้นะคะเราก็จะทำคลิปให้ไพ่เล่าเรื่องนะคะ อีกคลิปหนึ่งนะ ต่อจากคลิปที่แล้วนะคะ เนื่องจากตอนนี้นะคะเรายังไม่ได้มีหัวข้ออะไรที่น่าสนใจที่อยากจะเปิดไพ่นะคะ เอาเป็นว่าให้ไพ่อัปเดตพลังงานแล้วก็เรื่องราวต่างๆ ให้กับเราดีกว่านะคะ เหมือนเดิมนะคะ ให้ไพ่เล่าเรื่องหลักๆนะคะ ที่พูดถึงเรื่องของ สถานการณ์นะคะ เกี่ยวกับอดีต ปัจจุบัน แล้วก็อนาคตนะคะ ไพ่สำรับที่2เนี่ยจะเป็นอีกสำรับหนึ่งที่อยากจะให้ไพ่นะคะ ให้ ข้อความอะไรกับเราก็ได้นะคะ ก็จะเปิด 10 ใบ ส่วนสำรับที่3เนี่ยจะเป็นตอนสุดท้ายเลยนะคะ ที่จะให้เพื่อนๆถามคำถามกับไพ่นะคะ แล้วก็สิ่งศักดิ์สิทธิ์นะ เราก็จะมีคำตอบให้เพื่อนๆด้วยไพ่3ใบนะคะ เอาเป็นว่าเราอัปเดตพลังงานแบบนี้กันไปก่อนเนาะ โอเคค่ะ ก็เริ่มต้นกันเลยนะคะสำหรับเรื่องราวหรือสถานการณ์จากหน้าไพ่นะคะของเพื่อนๆที่เราอ่านได้ ก็อาจจะตรงหรือว่าไม่ตรงกับสถานการณ์ของใครก็ได้นะคะ ก็ให้เพื่อนๆฟัง โดยใช้วิจารณญาณเนาะ ก็ถ้าไม่ตรงกับใครนะคะ ก็ถือว่าการอ่านนี้ไม่ใช่ของเพื่อนๆนะ แต่ถ้าตรงนะคะ ก็สามารถที่จะนำไปปรับใช้ในชีวิต หน้าไพ่นี้นะคะที่เปิดมานะ พูดถึงเรื่องของอดีตปัจจุบันอนาคตนะคะ ค่อนข้างน่าสนใจนะคะ อดีตเนี่ยได้ไพ่ Judgment นะคะ ปัจจุบันเป็น Temperance แล้วก็อนาคตเนี่ยเป็นไพ่2ดาบ สถานการณ์ของคนคนนี้นะคะ รู้สึกว่าที่ผ่านมาเนี่ยมันจะเจออะไรค่อนข้างหนักมาเหมือนกันเลยนะคะ เหมือนเป็นภาวะของการ ตายแล้วเกิดใหม่เลยก็ได้ อาจจะไปเจออะไรหนักๆมาชีวิตพลิกผันนะคะ <laughs> ขอโทษทีนะ ไปได้รับบทเรียนอะไรในชีวิตนะคะ หรือไปได้รับ จะพูดว่ายังไงเป็นสิ่งที่เกิดจากผลกรรมอะไรเงี้ยก็ได้นะคะ หรือบางคนก็เหมือนกับรู้สึกว่าชีวิตตัวเองเนี่ยโดนเขาเรียกว่าอะไร กระทำจากสิ่งที่ไม่ได้เกิดขึ้นจากตัวเองอะบางคนอาจจะเจ็บป่วยเข้าโรงพยาบาลอย่างหนักอะไรเงี้ย ก็อาจจะเป็นเรื่องของเวรของกรรมไป หรือบางคนอาจจะ ต้องถูกตัดสินในเรื่องบางอย่างอะไรแบบนี้นะคะ ซึ่งมันเป็นสิ่งที่หลีกเลี่ยงไม่ได้ในชีวิตนะคะ ไพ่ Judgment ให้คำพิพากษาเป็นอย่างนั้นนะ เป็นการที่ชีวิตมันเปลี่ยนผ่านหรือว่าพลิกผันหรือว่ามันเป็นช่วงตัดสินใจช่วงเปลี่ยนผ่านสำคัญของชีวิตนะคะ ไม่ได้หมายถึงว่าจะมีแต่เรื่องไม่ดีอย่างเดียวนะคะ แต่ส่วนใหญ่เนี่ยถ้าให้สังเกตมันก็จะเป็น ภาวะของอะไรที่ค่อนข้างที่จะ เป็นสิ่งที่คุณกำหนดไม่ได้ เหมือนเมื่อถึงเวลามันก็จะต้องเกิดขึ้นกับคุณอะไรแบบนี้นะ แล้วก็ในสถานการณ์เรื่องราวทั้งหลายนะคะ บางคนเนี่ยจะเป็นเรื่องที่อาจจะเปลี่ยนในทางที่ดีเลยก็ได้นะคะ บางคนอาจจะเปลี่ยนในเรื่องที่ค่อนข้างหนัก แต่ถ้าดูจากหน้าไพ่ที่เปิดมานะคะ น่าจะเป็น อะไรที่เป็นในทางที่คุณค่อนข้างที่จะต้องเขาเรียกว่าอะไรนะ ต้องใช้พลังงานเยอะเลยนะคะ ในการที่จะปรับสมดุลตัวเองหรือกลับมาทำให้ตัวเองเนี่ย เป็นตัวของตัวเองอีกครั้งหนึ่ง Temperance นะคะ เป็นเรื่องของการ ทำให้ทุกอย่างเนี่ยมันสมดุลให้มันเข้าที่เข้าทางนะคะ บางคนเนี่ยเจอสถานการณ์นี้เข้าไปอาจจะเป๋โซซัสโซเซเลย ต้องมาปรับการใช้ชีวิตหรือบางคนเนี่ย เข้ารับการ รักษาผ่าตัดหาหมอหรืออะไรที่อยู่ในช่วงที่ต้องพักฟื้นดูแลตัวเองอะไรอย่างนี้ก็ได้นะคะ หรือในบางคนบางรายเนี่ยอาจจะหมายถึงชีวิตที่มันเปลี่ยนแปลงไปแล้วตัวคุณเองเนี่ยไม่สามารถที่จะปรับสมดุลได้ทันตามการเปลี่ยนแปลงของชีวิตอะเนาะมีอะไรเกิดขึ้นตัวคุณนะต้องมานั่งฮีลใจตัวเองอะอยู่ในช่วงเวลาของการทั้งหาคำตอบให้กับตัวเองแล้วก็ต้องเดินหน้าต่อไปให้ได้อะมันเหมือนเป็นการ จุดหนึ่งที่ชีวิตคนเราพลิกผันตามโชคชะตาค่ะแล้วคุณต้องกลับมาทรงตัวให้ได้คุณพยายามใช้ชีวิตด้วยพลังบวกนะคะแล้วก็มองหาสิ่งดีๆสิ่งที่จะทำให้คุณมีแรงที่จะเดินไปข้างหน้า Temperance เนี่ย ต่อให้มันจะไม่ได้ไพ่ที่พูดถึงเรื่องของความลัคกี้หรือโชคดีแต่เป็นไพ่ที่มีความหมายในทางที่ดีนะคะคนคนหนึ่งถ้าสมมติที่เขาเองเนี่ยเสียสมดุลในบางอย่างในชีวิตแล้วถ้าเขาสามารถที่จะปรับมันขึ้นมาได้เนี่ยเรามองว่า มันเป็นนิมิตหมายที่ดีนะเป็นพลังงานบวกที่ว่าเขารู้ว่าตัวเองผ่านอะไรมาแล้วเขาพยายามที่จะยืนอยู่ให้ได้ต่อไปอย่างเงี้ยค่ะ ทีนี้เรื่องของอนาคตนะคะเปิดมาก็ได้ไพ่2ดาบขึ้นมาเลยนะก็ ค่อนข้างที่จะ เหมือนกับคนคนนี้นะคะหน้าไพ่เนี่ยมีสิ่งที่ กังวลอยู่ในใจตลอดเวลาค่ะมันเป็นเรื่องที่ยังไม่สามารถ หาคำตอบหรือก้าวผ่านไปได้อะ เป็นการตัดสินใจที่ยิ่งใหญ่ในชีวิตเหมือนกันนะคะแล้วก็ตัวคุณเองเนี่ย ยังไม่แน่ใจกับคำตอบอะเหมือนคุณค่อนข้างที่จะลังเลนะคะหรือว่าสิ่งที่คุณจะต้องเลือกใน2สิ่งเนี่ยมันค่อนข้างสำคัญกับชีวิตคุณมากนะคะทีนี้เราก็เลยเปิดไพ่เพิ่มนะคะเพื่อที่จะอยากรู้ว่าไอ้ข้อที่เป็นความ ค้างคาคาราคาซังในใจของไพ่2ดาบเนี่ยคืออะไรนะคะก็ออกมา2ใบนะเดี๋ยวขออนุญาตเก็บอันนี้นะคะ นี่ค่ะ เป็นเรื่อง เงินกับเรื่องของครอบครัวค่ะ ในที่นี้เนี่ยเราคิดว่าคนคนนี้อาจจะผ่านเรื่องราวความ เหนื่อยยากนะคะลำบากหรือว่าสิ่งที่ต้องตรากตรำทำบางสิ่งบางอย่างเพื่อเป้าหมายนะคะทีนี้เนี่ยคนคนนี้มีสิ่งที่เขาคิดอยู่ในใจหรือให้ความสำคัญก็คือ2เรื่องนะคะเรื่องครอบครัวกับเรื่องเงินเรื่องฐานะความเป็นอยู่ซึ่งเอาจริงค่อนข้างจะคอมมอนมากสำหรับคนทั่วไปเนอะมันก็มีอยู่ไม่กี่เรื่องใช่ไหมคะเรื่อง เงินแล้วก็เรื่องแบบ การ ดูแลครอบครัวอะไรเงี้ยซึ่งอันนี้มันก็ฟ้องมาตรงหน้าไพ่แล้วนะคะการตัดสินใจที่ค่อนข้างยากลำบากตรงที่ว่า เขาจะเลือกความสุขของครอบครัว เป็นสำคัญหรือว่าจะเลือกโอกาส ที่เป็นโอกาสใหญ่ที่มันหยิบยื่นมาให้เขาอะเขาจะตัดสินใจยังไงดีนะคะ เนี่ยมันก็ค่อนข้างคือ ต้องบอกว่าทำไมมันถึงเป็นไพ่สองดาบอะเพราะว่าสองดาบมันเป็นสิ่งที่คุณเลือกยากอะเหมือนทั้งสองอย่างมันก็เป็นอะไรที่ค่อนข้างที่คุณไม่อยากทิ้งทั้งสองอย่างนึกออกไหมคะ มันต้องมีความหมายมีค่าอะไรขนาดนั้นนะ อาจจะเป็นในกรณีที่บางคนอาจจะมีการ offer โอกาสบางอย่างนะคะ ในเรื่องของ การลงทุนก็ดีนะคะ การงานก็ดี แต่อาจจะทำให้คุณไม่มีเวลาอยู่กับครอบครัวก็ได้ ก็เลยทำให้คุณลังเลจะตัดสินใจนะคะ หรือในบางคนบางรายก็อยากจะออกมาใช้เวลาอยู่กับครอบครัว อยากจะดูแลครอบครัวอะไรอย่างเงี้ยนะคะ แต่ก็ ลังเลกับผลประโยชน์ที่กำลังได้รับหรือสิ่งที่กำลังจะได้รับ ในอนาคตนะคะ ซึ่งมันเป็นสิ่งที่ค่อนข้างที่จะปฏิเสธยากเลี่ยงยากอะไรอย่างเงี้ยนะคะ เป็นเรื่องคง มั่งคั่งเรื่องของเงินเรื่องของโอกาสด้วยนะคะ บางอย่างก็หมายถึงเรื่องของ หน้าที่การงานที่เติบโตขึ้น การเลื่อนขั้นเลื่อนตำแหน่งอะไรอย่างงี้ก็ได้นะคะ แต่ก็เป็นภาวะที่ตัวคุณเองอะ เหมือนคุณจะต้องเลือกระหว่างการทำให้ใจคุณมีความสุข หรือการทำให้การใช้ชีวิตอะ wealthy อะ <laughs> มันเหมือนกับความมั่นคงในเรื่องของการเงินคุณนะคุณจะต้องเลือกอะไรอะไรอย่างเงี้ยนะคะ น่าจะเป็นลักษณะนั้น คุณจะทำสิ่งที่มันตอบสนองความสุขทางใจ นะคะ หรือว่าสิ่งที่ตอบสนองความมั่นคงในชีวิต ประมาณนี้นะคะ โอเค ทั้งนี้ทั้งนั้นนะคะ มันเป็นเรื่องของการอ่านอะไรแบบคร่าวๆนะเพื่อนๆนะ เราแค่ ไม่ได้อยากให้ ไพ่ ชี้นำทุกอย่างในการดำเนินชีวิตนะคะ เป็นเพียงแค่การอ่านเพื่อให้เพื่อนๆรู้แนวทางเฉยๆนะคะ แล้วก็รู้สึกว่าโอเคมันก็คนเรามันก็เนี่ยเนาะ มีเรื่องราววนเวียนอยู่กับการใช้ชีวิตแบบนี้แหละ สุขทุกข์อะไรแบบนี้นะคะ อันนี้ก็จะเป็นสถานการณ์ของคนคนหนึ่ง แต่การตัดสินใจนะคะ อยู่ที่เพื่อนๆเลยนะ ท้ายที่สุดแล้วนะคะ โอเค อันนี้ให้ดูเป็นคร่าวๆ เป็นน้ำจิ้มก่อนละกันนะคะ เดี๋ยวเราไปดูไพ่สำรับต่อไปนะ เผื่อมันจะมีเรื่องราวอะไรที่ไพ่อยากจะบอกเราชัดเจนที่ไพ่สำรับที่2นะคะ
โอเคค่ะเจนมากขึ้น
ที่เราจะเปิดถาม ให้ อ่านเรื่องราวให้กับเพื่อนๆนะคะ ก็จะเป็นไพ่สำรับนี้นะคะ เป็น Green Witch Tarot เราค่อนข้างชอบสำรับนี้โดยส่วนตัวนะคะ รู้สึกมันเป็นสีเขียวๆ เป็นอะไรที่เป็นพลังงานที่แบบเหมือนแบบสดชื่นอะไรอย่างเงี้ยนะคะ เป็นไพ่ที่เวลาเราอยากถามคำถามอะไรแบบ general ทั่วไป ให้บอกเล่าอะไรก็มักจะชอบเปิดสำรับนี้นะคะ ดูกันเลยนะคะ เดี๋ยวเราเปิดสดๆตรงนี้เลยนะคะ 10 ใบนะ ว่าไพ่นะคะต้องการที่จะบอกอะไรกับเพื่อนๆในช่วงนี้นะคะ ขอไพ่นะคะ ใบแรกออกมาแล้ว 1ไม้เท้านะคะ 3ไม้เท้า 10เหรียญค่ะ 10ถ้วย เนี่ยเพื่อนๆคิดเรื่องของครอบครัวจริงๆเลยนะคะ เอาจริงๆนะ เหมือน มองไม่ได้มองที่การใช้ชีวิตของตัวเองอะค่ะ มองเรื่องของบั้นปลายชีวิตอะ มันจะเป็นการดูของคนที่เหมือนแบบกำลังมองหาคำตอบในชีวิตหรือว่า หา ปลายทางของการใช้ชีวิตของตัวเองอะ เนาะ โอเค 6ไม้เท้า แล้วก็คิดเรื่องงานค่อนข้างเยอะนะคะว่ามันจะไปจบตรงไหน ตัวคุณเองผลลัพธ์ในชีวิตของตัวคุณเองคืออะไร คุณจะทำอะไรใช้ชีวิตยังไงอย่างเงี้ยค่ะ มีการเปลี่ยนแปลงแน่นอนค่ะเพื่อนๆ มีไพ่ กงล้อโชคชะตาขึ้นมานะคะ เป็นไพ่เมเจอร์อาคาน่าใบแรกนะ อีก3ใบนะคะ 6ถ้วย โอเค เดี๋ยวเราขอ วางไพ่ใหม่แป๊บหนึ่งนะคะ แล้วก็เดี๋ยวเราอธิบายให้เพื่อนๆฟังทีเดียวนะ เราว่าเราค่อนข้างจะเข้าใจสถานการณ์หรือสิ่งที่ไพ่ต้องการบอกนะคะ โอเค เอาแบบนี้ดีกว่านะคะ วางไว้นะ เดาว่านะคะ ไพ่ต้องการถอดสิ่งที่อยู่ในใจของ เพื่อนๆออกมานะคะ ก็ คนคนนี้นะ เดาว่า ตัวคุณเองอ่ะเป็นคนคนหนึ่งที่ ก็อยู่กับการใช้ชีวิตที่มันเป็นค่อนข้างจะเป็นรูทีน เป็นอะไรที่ เหมือนคุณมีหน้าที่ความรับผิดชอบของตัวเองที่จะต้องทำอย่างเงี้ยค่ะ แล้วก็ มันเหมือนกับโอเค เมื่อ คุณทำสิ่งนี้จบไป มันก็จะย้อนวนกลับมาใหม่ หน้าที่การงานก็คือตัวคุณต้องจัดการแก้ไขกับปัญหาต่างๆ แก้ปัญหา เรื่องราวสะสางอะไรบางอย่างนะคะ แล้วก็ พอทำเสร็จก็จะมีเรื่องเข้ามาใหม่ให้คุณทำไปแบบนี้อยู่เรื่อยๆนะคะ มันก็จะวนเวียนแล้วก็ เป็นการทำงานที่เกี่ยวข้องกับคนด้วยนะคะ การติดต่อสื่อสารประสานงานกับคน แล้วมันก็จะมีเรื่องจุกจิกกวนใจนะคะ ให้เราต้อง แก้ไขมันอะไรอย่างเงี้ย ที่ต้องแบบ ทำให้มันแบบลุล่วงไปได้อะ มันก็มีความวุ่นวาย มันก็มีความขัดแย้งบ้างอะไรอย่างเงี้ย แล้วมันก็มี ช่วงเวลาในการกำหนดให้ต้องทำงานบางอย่างให้มันเสร็จสิ้นอะไรอย่างเงี้ยเนาะ เอาจริงมันก็คือ common คือ general อย่างที่เราบอกนั่นแหละค่ะ มันก็แค่คุณเป็นคนคนหนึ่งที่ เราว่าการอ่านเนี่ยมันคล้ายๆกับคนที่ค่อนข้างใช้ชีวิตมาสักพักแล้วนะเพื่อนๆ มันจะไม่ได้เป็นการอ่าน energy ของคนที่แบบ มีไฟ มีความมุ่งมั่นในการค้นหาแบบ passion หรือสิ่งที่ตัวเองอยากทำอะไรเงี้ยไม่ใช่ มันคุณใช้ชีวิตวนเวียนเป็นแบบนี้มาสักพักแล้วนะคะ แล้วมันก็เป็นลูปเดิมแบบเดิม จนตัวคุณเองอะอยากมองหาอะไรใหม่ๆให้กับตัวเอง คืออยากให้ชีวิตมันเปลี่ยนแปลง แล้วก็คุณมีความรู้สึกว่า คุณโอเคนะ ถ้าเกิดจะให้คุณไปทำอะไรบางอย่างแบบใหม่ๆอะ แต่สิ่งนั้นมันต้องมีอนาคตนะ แล้วก็สิ่งนั้นเนี่ยมันต้องให้ สิ่งตอบแทนที่สมเหตุสมผลนะ คือตอนนี้คุณไม่ได้ทำเพื่อหวัง เขาเรียกว่าอะไรนะ คุณไม่ได้ทำอยากทำอะไรไปวันๆนะคะ คุณอยากทำงานที่เมื่อประสบความสำเร็จแล้วเนี่ย มันได้รับบางสิ่งบางอย่างตอบกลับมาสมกับที่คุณทำ ได้รับรางวัล ได้รับชื่อเสียง ได้รับ ถ้าเป็นงานที่ควรจะต้อง มีการเติบโตก็ควรจะได้ปรับเลื่อนตำแหน่ง หรือว่าก็ควรจะได้รับเงินผลประโยชน์ตอบกลับเท่าเทียมกับสิ่งที่คุณทำมาหรืออะไรอย่างเงี้ย แล้วก็ ตัวคุณเองอะมองว่า ไพ่10ดาบ ขอโทษค่ะ 10ถ้วย 10เหรียญเนี่ย มันพูดถึงครอบครัวชัดเจนเลย ความสุขความอบอุ่นในครอบครัว บางคนอาจจะมีความรู้สึกถึงการที่แบบคุณโหยหาการกลับไปอยู่กับครอบครัว การมีความสุขบั้นปลายชีวิตกับคนที่คุณรักอะไรอย่างเงี้ยนะคะ หรือการที่ สร้างครอบครัวจริงๆเลยก็ได้ในบางคนอะไรอย่างเงี้ยนะคะ อาจจะรู้สึกแบบว่า โอ้ คือ สุดท้ายปลายทางเนี่ยอยากมองหาจุดสิ้นสุดของชีวิตอะ ไม่อยาก กระเสือกกระสนทำอะไรไป วันๆโดยที่แบบมันหาไม่เจอว่าสุดท้ายแล้วคือเป้าหมายคืออะไรอย่างเงี้ย คืออยาก เอาง่ายๆคือคนอยู่อย่างแบบสงบสุขอย่างเงี้ย ทั้งสงบแล้วก็มีความสุขเนี่ยค่ะ เป็นสิ่งที่มันอยู่ในใจเพื่อนๆนะ คือ มันเป็นไปได้ค่ะในภาวะที่คนที่ใช้ชีวิตไปเรื่อยๆ แล้วก็พบเจอกับอุปสรรคปัญหาในแต่ละวันเนี่ย แล้วก็ต้องทำอะไรแบบซ้ำๆเดิมๆ มันก็จะเกิดความแบบน่าเบื่อ แล้วก็ สิ่งเนี้ยไพ่กงล้อโชคชะตาเนี่ยเป็นสิ่งที่อาจจะทั้งสองอย่างก็ได้นะคะหนึ่งก็คือต้องการบอกว่าคุณปรารถนามากๆเลยนะคะที่จะทำให้โชคชะตาหรือชีวิตคุณเปลี่ยนแปลงหรือเห็นการ เปลี่ยนแปลงในชีวิตนะคะเห็นวงล้อมันได้เดิน อีกครั้งหนึ่งนะคะหรือว่าอีกความหมายหนึ่งก็คือว่า เป็นไปได้สำหรับในบางคนนะคะที่อยู่ดีๆโชคชะตาอาจจะเปลี่ยนผันนำคุณไปเจอกับการใช้ชีวิตแบบใหม่ๆแล้วก็ทำให้คุณได้ มองไปอย่างอนาคตแล้วก็ทำบางสิ่งบางอย่างให้กับตัวคุณเองให้กับความสุขของตัวคุณเองแล้วคุณก็สามารถที่จะเติมเต็มความสุขนั้นให้กับครอบครัวไปด้วยในทางเดียวกันนะคะ ก็อย่างที่บอกว่าเป็นการอ่านของคนที่ผ่าน การตกตะกอนในความคิดหรือการใช้ชีวิตมาสักพักหนึ่งนะคะไม่เกี่ยวกับอายุนะเพื่อนๆบางที คนบางคนก็ไม่จำเป็นต้องอายุเยอะถึงจะคิดได้ก็ได้ว่าจริงๆแล้วชีวิตต้องการอะไรหรือความสุขอยู่ที่ไหนนะคะ โอเค ประมาณนี้ดีกว่านะคะเดี๋ยวอ่านเยอะแล้วมันจะไปไกลกว่านี้เนาะเอาเป็นว่าเดี๋ยวไปฟังช่วงสุดท้ายเลยนะคะก็ให้เพื่อนๆถามคำถามแล้วก็ให้ไพ่ตอบนะคะ เพื่อนๆพร้อมไหมนะคะหลับตานะตั้งสมาธิแล้วก็ถามคำถามกับไพ่หนึ่งคำถามนะคะเดี๋ยวเราเปิดคำตอบให้กับเพื่อนๆ3ใบนะก็อธิษฐานไปพร้อมๆกันนะคะ โอเค เดี๋ยวเรามาฟังคำตอบจากไพ่กันนะคะ High Priestess นะคะเป็นไพ่ใบแรก10ถ้วยเนี่ยเพื่อนๆคิดถึงแต่เรื่องของ ครอบครัวจริงๆนะ คุณคิดถึงแต่การ อยู่กับ ท่ามกลางความสุขอะไรแบบนี้ค่ะ โอเค เราจะไม่ทราบคำถามของเพื่อนๆนะคะแต่คำตอบที่ได้ก็คือ คุณต้องเชื่อสัญชาตญาณของตัวเองนะคะแล้วก็คำตอบมันมีอยู่ที่ตัวคุณ เพียงแต่มันต้องใช้เวลา ไม่ว่าอะไรก็ตามที่คุณต้องการที่จะตกผลึกหรือต้องการที่จะได้รับคำตอบหรืออะไรบางอย่างมันจะมาจากตัวคุณเองค่ะแล้วก็สิ่งที่สำคัญที่อยู่ในใจของคุณก็คือครอบครัว คือความสุขความสุขแบบยั่งยืนนะคะอาจจะหมายถึงการแต่งงานก็ได้การสร้างครอบครัวก็ได้หรือการได้อยู่ร่วมกับคนในครอบครัวถิ่นฐานบ้านเกิดอะไรอย่างเงี้ยก็ได้นะคะเนี่ยคือคำตอบ High Priestess นะคะพูดถึงเรื่องของคนที่เชื่อในสัญชาตญาณของตัวเองที่เข้าใจความต้องการลึกๆของตัวเองอาจจะเป็นคนที่บางครั้งเร้นลับบางครั้งไม่แสดงความรู้สึกหรือเปิดเผยออกมาแต่ตัวคุณมีสัญชาตญาณพิเศษบางอย่างบางคนสามารถที่จะ เชื่อมต่อกับเรื่องลี้ลับเหนือธรรมชาติอะไรก็ได้อย่างเงี้ยนะคะ แต่เราคิดว่าถ้าเป็นคำตอบเนี่ยหมายถึงการให้เชื่อสัญชาตญาณของตัวเอง หรือคุณมีคำตอบของตัวเองอยู่แล้วนะคะ แล้วก็ Hermit เนี่ยพูดถึงการ เหมือนเป็นภาพชีวิตการใช้ชีวิตของคนที่ถือศีลที่เป็นนักบวชอะเพื่อนๆนึกออกไหมว่าการอยู่เงียบๆ การปลีกวิเวก การต้องการสมาธิเพื่อที่จะหาคำตอบ การ เป็นคนที่เหมือน คิดอะไรแบบลึกๆอะไรอย่างเงี้ยค่ะ โดยที่เหมือนจะ ต้องใช้เวลา ในการแบบหาความสงบแล้วก็หาคำตอบให้กับตัวเอง สันโดษก็ได้นะคะ การแบบ ไม่อยากอยู่กับอะไรที่วุ่นวายมากๆ ก็เอาเป็นว่านี่คือคำตอบนะคะ เราไม่สามารถที่จะบอกได้เป็นแบบคำตอบที่ตรงกับคำถามของเพื่อนๆ เพราะว่าเราไม่รู้ว่าเพื่อนๆถามคำถามอะไรนะคะ แต่เอาเป็นว่า ตัวเราเองอะเราได้คำตอบให้กับตัวเองแล้วนะคะ ก็คือ นั่นแหละทำในสิ่งที่เราคิดว่ามันคือความสุขที่สุดของเรานะคะ แล้วก็ถ้า มีหินหรืออะไรที่พอจะบอกเพื่อนๆได้นะคะ ให้เป็นแบบ ข้อมูลเพิ่มเติมนะคะ ก็อาจจะหมายถึงอะไรที่เกี่ยวกับเลข10ก็ได้นะคะเนาะ อาจจะพูดถึงอะไรแบบนั้นนะคะ หรือว่า อะไรที่เกี่ยวข้องกับการทำบุญก็ได้นะคะ หรือเรื่องของการ นั่งสมาธิ ก็ได้นะคะ อาจจะเป็นคำตอบให้กับเรื่องบางอย่าง หรือเรื่องของวัด เรื่องของความเชื่อ เรื่องของครอบครัวศาสนา อะไรแบบนี้นะคะ ก็น่าจะเป็นคำตอบให้กับเพื่อนๆ ทั้งนี้ทั้งนั้นนะคะ ในการอ่านในรอบนี้เนี่ยเรารู้สึกว่าเพื่อนๆเนี่ยต้องการการฮีลใจอย่างมากเลยนะคะ แล้วก็ คุณเลือกแล้วว่าความสุข ที่คุณปรารถนามันคือความสุขทางใจมันคือการเติมเต็มความสุข โดยที่ ต่อให้ถ้าตัวคุณไม่มีอะไรเลย แต่คุณเลือกที่จะอยู่ท่ามกลาง สิ่งที่ทำให้คุณมีความสุขหรือแวดล้อมไปด้วยสิ่งเหล่านั้น นั่นก็คือความปรารถนาสูงสุดของคุณแล้วนะคะ หรือในบางคนนะคะ ในการอ่านมาทั้งหมดเนี่ย อาจจะไม่ได้พูดถึงเรื่องของ บางคนอาจจะไม่ได้ยึดติดกับ ครอบครัวในความหมายจริงๆที่เป็นพ่อแม่ลูกก็ได้ แต่มันอาจจะหมายถึงว่า สิ่งที่เป็น ความสุขภายในของคุณน่ะ คุณมองหาสิ่งเหล่านั้นน่ะ การเติมเต็มความสุข ทั้งภายนอกแล้วก็ภายในใจของคุณเอง การหาคำตอบในการใช้ชีวิตให้กับตัวคุณเอง แล้วไปพบกับสิ่งที่มันเป็นความสุขขั้นสุดเลยอะค่ะ เหมือน นับความสุขได้ถึงเลข10อะ อันนั้นน่ะคือคำตอบของคุณนะคะ เราคิดว่าคุณเลือกแบบนั้นนะคะ เนาะ โอเค ก็เป็นกำลังใจให้นะคะ แล้วก็ภาวนาให้เพื่อนๆ รวมถึงตัวเราเองด้วยนะคะ ได้เจอความสุขที่สุดที่ทุกคนปรารถนานะคะ แล้วก็ได้เข้าใจตัวเองนะ แล้วก็ ได้เดินไปตามทางที่ตัวเองแบบเลือกนะคะ แล้วก็เชื่อใน สัญชาตญาณของตัวเองนะคะ แล้วก็เข้าใจ ในตัวของตัวเองให้มากๆนะคะ ก็อยากให้เพื่อนๆรัก แล้วก็ดูแลตัวเองนะคะ จิตใจร่างกายนะคะ แล้วก็ถ้ามีเวลาก็อาจจะสามารถทำคลิปอื่นๆให้เพื่อนๆอีกนะคะ ก็ห่างหายกัน ถ่ายคลิป การไปเที่ยว การอัปเดตเรื่องราวชีวิตอะไรอย่างเงี้ยไปพอสมควรนะคะ ก็ชีวิตเราก็ค่อนข้างที่จะผ่านอะไร หนักหนาเหมือนกันนะคะในปีนี้ถ้ามีเวลาก็โอกาสมาเหมาะก็อาจจะได้อัปเดตอะไรให้กับเพื่อนๆได้ทราบบ้างเหมือนกันนะคะ ก็ห่างหายไปแต่ก็ยังคิดถึงแล้วก็เป็นห่วงอยากทำอ่านไพ่ให้กับเพื่อนๆอยู่เหมือนเดิมนะคะ ถ้าชอบก็ขอความกรุณาติดตามกันต่อไปนะคะสำหรับวันนี้ไปก่อนแล้วขอบคุณที่เข้ามารับชม บ๊ายบายค่ะ